ธัญไมยกันนะคะ วันนี้มาแทนพี่หนูดีหนึ่งวัน สวัสดีค่ะพี่เกต
สวัสดีปูเป้สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนค่ะ
ค่ะมาคุยกันในเรื่องของยุคสมัยปัจจุบันเราจะเห็นว่าโอ้หลายๆคนก็จะแสดงออกกันได้มากขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองซึ่งปูเป้มองว่าความมั่นใจแล้วก็กล้าที่จะแสดงออกเป็นเรื่องที่ดีในขณะที่ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าคนที่เขารู้สึกมั่นใจมากเนี่ยก็จะโดนเมาส์ซึ่งปูเป้ก็งงว่าเอ๊ะมันทำไมจะต้องมองว่า
ค่ะ
คนที่มั่นใจหรือว่ากล้าแสดงออกแล้วก็คิดยังไงพูดอย่างนั้นออกมาในทางที่สุภาพอะนะคะจะโดนแบบหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วคุณทาทายังคือตอนนั้นที่เธอออกอัลบั้มเป็นแบบนักร้องวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาสักพักหนึ่งอยู่ดีๆก็มีสังคมที่จะแบบว่าถ้าทำมั่นใจเกินไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เหมือนกับว่ามารุมว่าเธอแต่ยุคนั้นมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไงแต่ก็ถือว่าแบบเอ๊ะเรางงว่าตอนแรกคุณชอบเขาแล้วพอเขาเป็นคนที่แบบมั่นใจเป็นลูกครึ่งมีแบบความคิดแบบต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยคุณก็ไปแบบ
ค่ะ ค่ะ อา อืมอืม ค่ะ
มองเขาในแง่ร้ายแต่ณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แล้วเราก็จะมองว่า
อืม
ตราบใดที่มันไม่ไปเบียดเบียนทำร้ายคนอื่นก็
ค่ะ
แล้วแต่เลยแต่ทีนี้
ค่ะ
การแสดงออกไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าการแต่งตัวหรืออะไรบางอย่างด้วยความมั่นใจ มันบางทีอาจจะเกิน
ค่ะ
limit ที่สังคมมองว่าเกินงาม อย่างล่าสุดเราก็จะเห็นในเรื่องของอาการประกวดนางงามที่จะมีชุดที่แบบอู้แม่เจ้าคือมันโป๊ไปไหมนะคะหรือว่าโซเชียลมีเดียของบางคนที่เขาอาจจะบอกว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าบางคนที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์พี่เกดแล้วก็คิดว่า
อืม <chuckles> อืม ค่ะ
เส้นทางในการที่เราจะแบบว่าเป็นที่รู้จักมันก็ต้องมีอะไรที่แบบว้าวให้คนพูดถึงหนึ่งในนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้คือการแต่งตัวที่ค่อนข้างที่จะ เซ็กซี่ประมาณนี้อืม
อืม คือพอพี่เกดมองตรงนี้นะพี่เกดว่า สมัยก่อนเนี่ยความเราใช้คำว่าความมั่นใจจริงๆมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้ว่าคนคนนี้มั่นใจเมื่อไหร่ก็ตามที่ใครกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำเราจะมองว่าคนคนนี้เป็นคนมั่นใจถูกไหมคะอย่างเช่นสมมติพี่เกดไม่กล้าใส่บิกินี่ไม่กล้าใส่ทูพีซแล้วเห็นเป้ใส่อ่ะแล้วก็ชื่นชมนะแล้วพี่เกดก็บอกโอ้เป้ดูเป็นคนมั่นใจจังเลยเพราะเป้กล้าใส่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่คราวเนี้ยพอมาเป็นในยุคปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทั้งการแต่งตัวการแสดงความคิดเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือถ้ากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำเราจะเรียกว่าความมั่นใจแต่สิ่งที่ตีคู่กันมาที่คนเริ่มแยกแยะไม่ออกแล้วเนี่ยสำหรับตัวพี่เกดนะพี่เกดมองว่ามันคือมั่นหน้ากับมั่นใจ ใครที่มีเส้นบางๆคั่นนะคะระหว่างคำว่ามั่นใจกับอีโก้อีโก้เนี่ยมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องมี
อืม
เขาเรียกว่ามีชีวิตที่อยู่เหนือ standard ของคนอื่นนะคะก็คือแบบว่าจะ
ค่ะ
คือสำหรับพี่เกดไม่ได้มองว่ามันเป็นความมั่นใจนะคะอันนี้พี่เกดไม่ได้เรียกว่าความมั่นใจเลยเพราะว่ามันเกินกว่าเหตุถ้าเมื่อไหร่แล้วคำที่เกินกว่าเหตุมันคืออะไรดูแล้วขัดหูขัดตา
อืม ค่ะ
กับกติกาหรือจารีตของสังคมเนี่ยพี่เกดว่ามันก็เกินไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องกลับมาถามตัวเองก่อนนะว่าวันนี้เราถือเป็นคนที่มีความมั่นหน้าหรือมีความมั่นใจกันแน่ความมั่นใจมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความมั่นใจพี่เกดว่านะแต่เมื่อไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่คุณหล่อหลอมตัวเองนะคะกล้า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 จนไม่มี
อืม
limit นะเขาเรียกว่าไม่มีขีดจำกัดความกล้าของตัวเองให้มันพอดีเนี่ยปุ๊บมันจะกลายเป็นมั่นหน้าทันทีเป้ล่ะพอคือเป้ส่งรูปนี้มาพี่เกดก็แบบตกใจเนาะแบบว่า
ค่ะ โอ้โฮ
เฮ้ย คือหน้าตาสวยดีนะแต่ว่าก็คือ
ค่ะ
ไม่มีใครเตือนเลยเหรออะไรประมาณอย่างนี้
ปูเป้ว่าเขาก็ต้องกลั่นกรองมาแล้วเพราะว่าในการประกวดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวก็ต้องมีพี่เลี้ยงมีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะกลั่นกรองมาแล้วว่าอ่ะอย่างนี้แหละแต่ผลสุดท้ายปลายทางจะเป็นอย่างไรอันนี้เราไม่ทราบแต่แน่นอนว่ามันเรียกกระแสได้ไหมเรียกได้แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคอมเมนต์ที่หลายๆคนมองว่าอุ้ยมันใช่หรือเปล่ามันเกิน
อ่า ค่ะ
limit ไปไหมประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องมั่นหน้าเนี่ย ก็รู้สึกว่าณปัจจุบันจะมี character ของความมั่นหน้าที่รู้สึกว่าฉันทำอะไรก็ไม่ผิดนี่คือชีวิตของฉัน
ค่ะ
หรือว่า
อืม
ถ้าทำไปแล้วดูว่าผิดเดี๋ยวยังไม่ขอโทษหรอกรอก่อนถ้าทัวร์ลงเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่อยแบบเปิดการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการขอโทษนะคะ
ไว้สวย
หั่นหอมนิดนึงจะได้มีน้ำตาอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะใช่
อืม
เราก็จะเห็นแนวนี้แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องให้เป็น step แบบว่า ฉันรู้เท่าไม่ถึงการมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะคือคนเราก็
อืม
มีวุฒิภาวะแล้วสำหรับหลายๆคนที่มักจะออกมาแบบไหว้สวยโรยกระเช้าประมาณเนี้ยด้วยความที่มั่นหน้า fierce รู้สึกว่าเอ้ยอย่ามาฉันเป็นคนแบบนี้แต่พอสังคมเขา feedback กลับไปที่คุณทัวร์ลงมาคุณค่อยถึงจะนึกได้มันเกิดขึ้นบ่อยและสังคมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะคือ
ค่ะ
คนไทยขี้ลืมง่ายหรือเปล่าพอเขามาขอโทษบีบน้ำตาอ่ะเดี๋ยวก็ลืมมันไปแล้วก็ในอนาคตบางทีก็อาจจะกลับมาทำเรื่องเดิมๆซึ่งเราก็เห็นบางคนที่เป็นแบบนั้น
ใช่ คือพี่เกดว่าเนาะคนไทยไม่ได้ลืมง่ายหรอกค่ะ แต่เป็นคนไทยเนี่ยมีน้ำใจและให้โอกาสคนได้เนาะ
ค่ะ
แต่คือขึ้นอยู่กับคนที่แบบว่ามาไหว้สวยรวยกระเช้าเนี่ยว่าเขาจะให้โอกาสตัวเองได้เป็นคนที่เป็นเวอร์ชั่นน่ารักมากขึ้นหรือเปล่า
อืม
โดยส่วนใหญ่อะพอได้โอกาสมาแล้วเหมือนราบเรียบไปสักพักหนึ่งอ้าวอีกแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ฉีกแนวกากันนะคะ
ค่ะ
คือสร้างความมั่นตรงนี้ค่ะ
อืม
คือพี่เกดว่าความมั่นใจมันกลายเป็นคอนเทนต์ไปแล้วอะเนาะว่าทำให้คนรู้สึกแบบเหมือนรู้สึกว่าชื่นชมในความกล้าแบบแปลกๆนะคะจริงๆเนี่ยพี่เกดว่าเราสามารถสร้างความมั่นใจหรือความกล้าแบบแปลกๆอย่างสมมติอย่างเงี้ยสีผมพี่เกดก็ไม่ได้เป็นปกติอะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่า อย่างอื่นก็คือเรายัง balance มันได้ ถ้าสมมติว่ามีสีผมที่แปลกแต่ content คำพูดความคิดการกระทำของตัวเรามันดูละมุนละไม มันก็ยังพอจะสร้างสมดุลได้บ้างดังนั้นต้องดูด้วยว่าเราเป็นคนมั่นใจนะคะ
ค่ะ อืม
ด้วยความที่แบบว่าปลูกฝังความกระด้างของจิตใจนะลองสังเกตดูนะถ้าคนที่จิตใจกระด้างเนี่ยความมั่นใจมันมักจะถูกสะท้อนออกมาเป็นความมั่นหน้านะคะก็
อืม
no สน no care ไม่สนใจแล้วยังไงอ่ะใครเป็นคนบอกว่าถูกใครเป็นคนบอกว่าผิด
อืม
ใครเป็นคนชี้วัดก็ความชอบความไม่ชอบของคุณนั่นแหละอ่ะอันนี้เราก็โยนเข้าไปนะคะคือดูมีวิชาการขึ้นมาทันทีเลยแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่เป้บอกว่าสุดท้ายพอโดนทัวร์ลงก็ต้องกลับมาไหว้สวยโรยกระเช้าตรงนี้ถึงบอกว่าจริงๆแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม
limit ของความมั่นใจเนาะอาจจะต้องแบบกลับมาดูตัวเองสักนิดหนึ่งว่าเราเป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นไหม
อืม
ถ้าเรายังพอรับฟังนะคะคำวิพากษ์วิจารณ์ความคิดเห็นของผู้ที่หวังดีเนี่ยความมั่นใจก็ยังอยู่ในระดับที่น่ารักแต่ถ้าเราปิดหูปิดตาไม่ฟังเลยเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่ามั่นหน้านะคะมั่นหน้าแล้วก็มันก็คือในวงเล็บก็คืออีโก้ที่แบบว่าฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันเก่งกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นไม่ฟังใครทั้งนั้นและฉันมั่นใจว่าฉันจะแถกสีข้างไปได้รอดอันนี้ค่ะวันหนึ่งมันก็จะต้องได้รับบทเรียนเพราะว่าพี่เกดว่าโซเชียลแล้วก็สังคมระบบความยุติธรรมในแบบโซเชียลเนี่ยปัจจุบันน่าทึ่งเลยแหละนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ คือใน Social Media ต้องบอกว่าจะมีบุคคลที่คิดเหมือนเราทุกคนจะมีความชอบและจะไปเจอคนที่ชอบแบบเดียวกันกับเรา เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างยากพี่เกดอย่างยกตัวอย่างเลยประเภทกรุ๊ปลับขอดูรูปเด็กที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์รูปอนาจารอะไรอย่างเนี้ยคือถามว่าอ้าว
อืม
ถ้ามาคุยกันแบบตัวต่อตัวคุณรู้ว่ามันผิดใช่ไหมใช่รู้ไม่ควร โดยเฉพาะเด็กเนี่ยคุณจะไปดูภาพลับอะไรของเขาแต่ทำไมถึงได้มีการที่แบบบุคคลเหล่านี้มารวมตัวกันเพราะว่าเขามีความชอบเหมือนกันและอินเทอร์เน็ตก็คือเปิดโอกาสให้เขาได้ไปแบบอ้าวเธออยู่มุมนั้นของโลกเธออยู่จังหวัดนี้แต่เรามีความชอบเหมือนกันได้เรามาอยู่ในกลุ่มนี้จ่ายเงินค่า
อืม อืม
member อะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นน่ะมันทำให้เหมือนกับ
อืม ค่ะ
ยุคนี้มันค่อนข้างยากที่จะทำให้คนที่เขาคิดในทางที่สังคมมองว่าผิดเนี่ยเขาจะคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะคนอื่นก็ชอบเหมือนกับเราคลิปทำร้ายสัตว์หรืออะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องของความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ การจะมาบอกมาเตือนกันในยุคนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากเลยแหละพี่เกดเพราะว่าบางคนเขาก็บอกเออมันก็เป็นสิทธิ์เป็นอะไรของเขา
อืม ซึ่งพี่เกดก็เห็นด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นรสนิยมแล้วก็เป็นความชื่นชอบของเขาแล้วมันก็มีกลุ่มเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็ควรจะต้องใช้ชีวิตเอาเป็นว่าถ้าทุกคนพูดว่าก็ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะชอบแล้วก็อยู่กับกลุ่มคนแบบนี้ฉันมีสิทธิ์ที่จะแต่งตัวแบบนี้แล้วมันก็อาจจะมีคนชอบนะคะคือถ้าคุณรู้สึกว่าอ่ะโอเคคุณมีสิทธิ์และจะใช้สิทธิ์ตรงนั้นก็ต้องยอมรับด้วยว่าคนอื่นก็มีสิทธิ์นะคะที่จะแบบเหมือนคิดแตกต่างจากคุณเนาะแบบว่าอย่างสมมุติการแต่งกายแบบชุดเขียวที่เป้ส่งมาให้พี่เกดดูเนี่ยพี่เกดก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ชื่นชมและไม่ชื่นชอบนะคะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
เขาก็อาจจะต้องมีความมั่นใจอยู่ในกลุ่มของคนที่แบบว่าชื่นชอบในแบบเดียวกันที่แบบว่ามีเท่าไหร่ก็ต้องเปิดหมดโชว์นะคะแบบให้เห็นเลยว่าแบบ
อืม
เนี่ยฉันกล้าทำนะอะไรประมาณนี้อันนี้อาจเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเขากล้าทำนะคะแต่เขาอาจจะคิดว่าอันนี้คือสวยของเขานะคะแต่พี่เกดมุมมองของพี่เกดคือมันไม่งามอะค่ะ
อืม ค่ะ
สำหรับตัวพี่เกดนะสวยคือเรื่องนึงแต่ความงดงามความสง่างามมันไม่มีสำหรับตัวพี่เกดแค่นั้นเองอันนี้ก็คือพี่เกดก็มีสิทธิ์จะคิดในมุมนี้ดังนั้นแล้วเนี่ยเราหลายๆคนเนี่ยค่ะในโลกปัจจุบันพี่เกดว่าทุกคนต่างต้องการสร้างความมั่นใจโดยการกล้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งคราวนี้พี่เกดก็อยากจะเสริมลงไปว่าความมั่นใจมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ก็ขอให้ค่อยๆปลูกฝังไปแล้วก็สร้างไปด้วยใจที่มันมีความละมุนละไมสักนิดหนึ่งนะคะความละมุนละไมตรงนี้มันจะเติมเต็มไปด้วยแบบนะศีลธรรมมโนธรรมจริยธรรมและจารีตที่งดงามอะค่ะเพราะในปัจจุบันเนี่ยพี่เกดว่าหลายๆคนห่างหายเรื่องนี้ไปเยอะมากเลยเนาะก็ทำในแบบที่ก็ไม่สนนะว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่ถ้าเรามีคุณธรรมมโนธรรมจริยธรรมเนี่ยพี่เกดว่ามันเป็นความ
อืม ค่ะ อืม
มั่นใจที่ไม่กระด้างอะค่ะแล้วมันมีความละมุนละไมแล้วอยู่กันได้ด้วยความผาสุกนะคะ happy ending อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรบ้างกับสังคมที่ในยุคนี้แบบมั่นใจได้แต่แบบเอ๊ะบางทีก็ดูเกิน
เนาะ
limit ไปนะคะก็ทักทายหลายๆท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามานะคะเดี๋ยวรอคอมเมนต์คุณผู้ฟังกันบ้างแล้วในช่วงท้ายนี้พี่เกด
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มเติมไหมโดยคือก็ต้องบอกนะคะว่าความมั่นใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอย่างในสมัยก่อนเวลาคุณครูถามในชั้นเรียนว่าอ้าวมีใครสงสัยอะไรไหมส่วนมากในยุคพวกเราเด็กจะเงียบแล้วก็ไม่กล้าหรือว่าถ้าบางทีแบบอ้าวตอบไปแล้วผิดเอ๊ะกลัวคนจะมาตัดสินว่าเอ๊ะเราโง่หรือแสดงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าซึ่งณปัจจุบันปูเป้ไม่แน่ใจว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการแล้วแต่โรงเรียนนะแต่แบบก็เห็นแบบเด็กมีความมั่นใจที่จะแบบว่านำเสนอคำตอบหรือว่าเอ๊ะความน่าจะเป็นสมมุติฐานอะไรอย่างเงี้ยคือมีการกล้าแสดงออกมากขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะการที่เราจะแบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของเราออกไปเนี่ยถ้าเกิดว่าไปอยู่ในที่ทำงานมันต้องมีความมั่นใจพี่เกดเพราะมันเป็นเรื่องของการแข่งขันเนาะบางทีเรามีผลงานอะไรแต่เรารู้สึกเอ้ยเราไม่มั่นใจ
อืม อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วไปปรึกษากับคนในออฟฟิศคนในออฟฟิศก็อ๋อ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 แล้วก็จุ๊บเอาไอเดียเราไปพูดเพราะว่ามัวแต่แบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยพี่เกดอยากจะฝากอะไรบ้าง
คือจริงๆแล้วพี่เกดว่าการที่แบบว่าคนในยุคปัจจุบันนะคะหรือแม้กระทั่งคนรุ่นพี่เกดที่เคยไม่มั่นใจเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็อยากให้แบบว่ามี ข้อธรรมอันนึงของหลวงตามานะคะท่านก็จะบอกว่าก็คือให้มองให้เห็นข้อดีของตัวเราแล้วทุกอย่างมันจะผ่านได้เองฉะนั้นแล้วคนที่จะมีความมั่นใจได้ต้องเริ่มมองให้เห็นจุดดีๆอะไรสักอย่างหนึ่งของตัวเองนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะเป็นคนยิ้มสวยเราอาจจะเป็นคนยอมคนตรงนี้ก็คือความมั่นใจอย่างหนึ่งนะคือฉันกล้าที่จะมีน้ำใจกับทุกคนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมองให้เห็นข้อดีของตัวเองแล้วรู้จักใช้ความมั่นใจนั้นน่ะด้วย ระบบที่มีภูมิปัญญาของพี่เกดเนี่ยก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นการที่เรามั่นใจในแบบที่ผ่านการคิดและกลั่นกรองว่ามันเหมาะสมมันพอเหมาะพอควรมันถูกต้องไม่ใช่แบบว่าฉันจะต้องแตกต่างฉันจะต้องเหนือกว่าคนอื่นความมั่นใจที่น่ารักสำหรับพี่เกดนะมันไม่จำเป็นต้องเหนือกว่าใครแต่ต้องมีพื้นที่ให้เราได้แสดงความคิดความคำพูดนะคะหรือความสามารถของตัวเรามันแค่นี้เลยนะคะก็คือค่อยๆนะค่อยๆฝึกไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนเพราะว่าพอพี่เกดบอกจะพูดหัวข้อนี้ใน inbox พี่เกดก็มีบอกว่าขาดความมั่นใจนะคะก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้เพราะมันอยู่ๆพี่เกดจะบอกว่ามีความสุขสิหายทุกข์สิมั่นใจสิมันคงเป็นไปไม่ได้แต่ขอให้เริ่มต้นเลยค่ะว่าหาสิ่งเล็กๆสิ่งดีๆแล้วจงภูมิใจกับสิ่งนั้นของตัวเองให้ได้นะคะแล้ววันหนึ่งมันจะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเหมือนอย่างเป้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เป้รู้แล้วว่าเป้เป็นคนที่มีความมั่นใจฉันหุ่นดี ฉันเป็นคนที่แบบว่ากล้าแสดงความคิดเห็นเนี่ยกลายเป็นว่าความมั่นใจของเป้มันงดงามเพราะว่าเป้ก็ไม่ได้ไปรักรานไป กัดหัวใครหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ
คือมันก็เลยทำให้ความมั่นใจนั้นดูสวยงามดังนั้นแล้วเนี่ยก็ค่อยๆฟูมฟักความคิดตรงนี้นะคะหรือพฤติกรรมที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตในแบบที่เราพอจะกล้าแสดงความคิดความคำพูดแล้วก็ความสามารถของตัวเราเนาะมีมันก็เอาออกมาเพื่อโชว์ศักยภาพตรงนี้พี่เกดว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่เกินเลยเกินไปแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของจารีตของสังคมนะคะแล้วก็เสียงสะท้อนจากสังคมอันนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยบอกเราว่าเอ๊ะความมั่นใจของเราเนี่ยมันเกินกว่าเหตุและกลายเป็นมั่นหน้าหรือเปล่าแต่ถ้ามันเป็นความมั่นใจนะคนจะชื่นชมอยู่แล้วค่ะเป้หุ่นดีพี่เกดผมสวยนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าโอ้คนนี้ความคิดความอ่านดีอย่างวันเนี้ยพี่เกดมองย้อนกลับไปทาทายังเป็นคนที่มีความคิดความอ่านค่อนข้างฉลาดนะคะแต่ในยุคนั้นเนี่ยอาจจะโดนเพราะว่าแบบคนไม่ค่อยกล้าพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาแต่น้องเขากล้าพูด
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นแล้วยุคปัจจุบันเป็นยุคที่โอเพนมากๆ เปิดกว้างมากๆสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นมั่นใจ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในแบบที่น่ารักกันนะคะ
ค่ะ ก็มีคุณผู้ฟังพิมพ์มาคุณกัญญาพันธ์บอกว่ามั่นใจอย่างไรก็ควรมีกาลเทศะและมีมารยาททางสังคมไม่รบกวนคนอื่นในที่สาธารณะค่ะ นี่ ก็จริง
อืม
เนาะ
ค่ะ
อย่างยังไงต้องดูบริบทสังคมด้วยอย่างกรณีที่แบบอินฟลูเอนเซอร์ไปต่างประเทศแล้วก็แบบโอ้ยมั่นใจไปแสดงออกอะไรเงี้ยคุณต้องดูว่าสังคมเขาวัฒนธรรมอย่างที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยในรถไฟใต้ดินคนเขาเงียบเสงี่ยมเขาปิดเสียงโทรศัพท์มือถือเขาให้พื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนแต่คุณไปเย้วคุณไปแบบแสดงออกมั่นใจแบบไม่ศึกษากาลเทศะอันนี้ก็ในที่สุดก็ต้องมาขอโทษเห็นไหมคือมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่เนืองๆว่า
ค่ะ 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 อา
เราต้องทำกันบ้านค่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคิดให้มันเยอะๆคิดรอบคอบไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมาแบบว่าขอโทษหลังจากที่ทัวร์มาลงแล้วนะคะ
อืม มั่นใจเป็นเรื่องที่ดี แต่ความมั่นใจนั้นจะดีมากๆ ถ้าทำแล้วมันไม่ได้ไปเบียดเบียนความสงบสุขความสบายใจ
อืม
ของใครนะ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ทำการบ้านเพิ่มกันนิดนึงแค่นั้นเอง
ค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุน Med Morning Live ค่ะ B Asia Tech ลงทุนเทคให้สุดเปิดขาย 19-25 มีนานี้ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพและวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนมีจำหน่ายแล้วที่ร้านขายยาและเซเว่นทุกสาขาขอบคุณพี่เกดนะคะและเดี๋ยวคุยกันในวันจันทร์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ